สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะเราอยู่ตรงไหนกันคะ เราอยู่นอกห้องเรียนนั่นเองค่ะวันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้กันนอกห้องเรียนค่ะเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเราจะไปทำอะไร ไม่รู้ใช่ไหมล่ะคะวันนี้ค่ะเราจะไปสำรวจโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะเราจะไปสำรวจบริเวณที่มีแอ่งน้ำนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีตรงไหนบ้างนะคะพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะเด็กๆพร้อมไปสำรวจกับครูเปรี้ยวหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มจากตรงโน้นนะคะลองไปดูซิว่ามีแอ่งน้ำไหมคะเปรี้ยวเดินไปแล้วนะคะ เอ๊ะมีไหมนะ ตรงนี้ไม่มีค่ะมีไหมนะแถวนี้ โอ้เด็กๆคะครูเปรี้ยวเจอแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันคืออะไร เอาละค่ะครูเปรี้ยวเจอแล้วนะคะนั่นก็คือ นี่เลยค่ะน้ำขังค่ะเด็กๆค่ะอยู่ใต้ต้นนี้เลยอยู่ใต้ต้นพุทธรักษาเลยค่ะเป็นแก้วนะคะอยู่ในแก้วเพราะว่าแก้วนี้นะคะเป็นแก้วที่เด็กๆนะคะเอามาเล่นแล้วก็ไม่ยอมเก็บค่ะมันก็เลยทำให้เกิดน้ำขังอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆรู้ไหมคะถ้าน้ำขังแบบนี้จะมีอะไรข้างในคะ จะมีลูกน้ำยุงลายอยู่ข้างในนั่นเองค่ะแล้วถ้ามีลูกน้ำยุงลายอยู่ข้างในพอเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรคะ เป็นยุงนะคะยุงที่ชอบกัดเด็กๆหรือว่าชอบกัดคุณครูนั่นเองเวลายุงกัดเราเนี่ยเวลา ยุงกัดเราเยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโรคอะไรนะคะ โรคไข้เลือดออกนั่นเองค่ะเด็กๆคะเมื่อเราเจอน้ำแบบนี้เราจะทำยังไงดีคะ เราต้อง ทำยังไงคะ เทน้ำทิ้งนะคะเทน้ำทิ้งไปเลยให้เราเลี้ยงต้นไม้ไปเลยค่ะแล้วก็แก้วเนี่ยเราหงายแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าถ้าฝนตกอีกมันก็จะขังอีกฉะนั้นเราเทเสร็จแล้วเราต้องคว่ำแบบนี้นะคะภาชนะอย่างอื่นก็ได้นะคะถ้าไม่ใช่แก้วเป็นภาชนะอย่างอื่นคว่ำแบบนี้นะคะไม่ใช่หงายนะคะถ้าหงายเนี่ยมันจะมีน้ำขังแล้วมันก็จะมีลูกน้ำต่อหรือว่าถ้าเป็นแก้วหรือว่าภาชนะที่สามารถใช้ได้เด็กๆก็สามารถนำไปล้างได้นะคะเอาละค่ะเด็กๆคะเมื่อไปสำรวจเสร็จแล้วเมื่อกี้ครูเปรี้ยวทำอะไรบ้างคะ ไปสำรวจน้ำค้างใช่ไหมคะแล้วก็เททิ้งใช่ไหมคะเด็กๆก็อย่าลืมนะคะที่บ้านของเด็กๆก็เหมือนกันช่วงนี้เป็นช่วงฤดูอะไรคะ ฤดูฝนฉะนั้นฤดูฝนเนี่ยมันต้องมีฝนอะไรคะ ฝนตกลงมาอยู่ตลอดเวลานะคะฉะนั้นภาชนะหรืออุปกรณ์ใดที่มันมีน้ำขังนะคะเด็กๆต้องทำยังไงเอ่ย คว่ำทิ้งนะคะเพื่อให้เราเนี่ยไม่เป็นโรคไข้เลือดออกนั่นเองแล้วก็ไม่มียุงด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเปรี้ยวก็ขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ